คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุทุกสิ่งณวัดมงคลพุการามจังหวัดปทุมธานี ธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงศูนย์ วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีบูชาข้าวพระผ่านระบบออนไลน์ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook บุญนิวทีวี และทาง YouTube Channel บุญนิวค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญจากศูนย์ต่างๆ รวมไปถึงข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนา มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชน ได้ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุทุกสิ่ง ณ วัดมงคลพุการาม จังหวัดปทุมธานีค่ะ ณ วัดมงคลพุการาม จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุทุกสิ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายในงานมีคณะศรัทธาสาธุชนพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย มาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก โดยมีคุณแม่จุรีสุทธิผล เป็นประธานกฐิน ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เป็นตัวแทนถือผ้ากฐิน เดินเวียนรอบโบสถ์ พร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ก่อนที่คุณแม่จุรีสุทธิผล ท่านประธานกฐิน จะได้นำขบวนผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นพระมหาสุราชาติชัญโยเจ้าอาวาสวัดมงคลพุการามท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย ใจ ให้ใสบริสุทธิ์ เป็นภาชนะรองรับบุญที่จะเกิดขึ้น ก่อนที่คุณแม่จุรีสุทธิผลท่านประธานกฐิน จะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน นอกจากนี้คณะประธานรองทั้ง สิบเอ็ด คณะ พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ก็ได้พร้อมใจกัน ถวายผ้าไตรไทยธรรม พร้อมทั้งบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจะได้นำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม และกล่าวคำอธิษฐานจิต ด้วยบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล สำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดมงคลพุการามแห่งนี้ เพื่อจะนำปัจจัยไปใช้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุทุกสิ่งภายในวัด ทั้งอาคารสถานที่ที่ชำรุดเสียหาย เพื่อปรับปรุงในการรองรับศรัทธาสาธุชนที่จะมาร่วมกิจกรรมงานบุญ อีกทั้งยังให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ และรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
เราเองก็พยายามทำพิธีกรรมให้ศรัทธาญาติโยม ทั้งในพื้นที่ได้เห็นความแปลกต่าง แล้วก็ทำได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ ในความรู้สึกวันนี้แล้วนี่ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ สำหรับตัวของพระอาจารย์เอง สำหรับตัวของผมเอง และเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของสำหรับญาติโยมที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่เคยเห็น กิจกรรมพิธีกรรมอย่างนี้เขาได้เห็นเขาก็เกิดความปลื้มใจ และเกิดความดีใจ และเขาก็ไม่นึกว่าพระอาจารย์จะทำ กิจกรรมได้ขนาดนี้เรียบร้อย แล้วก็นำมาซึ่งความปิติอกปิติใจกับจตุปัจจัยเสียสละที่เขาได้เสียสละไป สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่านอกเหนือจากการที่ ที่เขาได้มาเห็นพิธีกรรมเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วศรัทธาญาติโยมที่อยู่ที่นี่ก็มีความสุขใจ มีความปลื้มใจปิติใจในการสั่งสมบุญกุศล
ค่ะก็สำหรับ งานบุญกฐินนะคะที่ ทุกๆวัดได้จัดขึ้นหรือแม้แต่วัดมงคลพุการามในวันนี้นะคะก็จะสังเกตได้ว่ามี สาธุชนนะคะหลั่งไหลมาทำบุญแม้จะเป็นในยามวิกฤตโควิดในยามวิกฤตเศรษฐกิจ แบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ดีใจเพราะว่าการที่ คนเรานะคะมีสิ่งยึดมั่นนะคะใน พระพุทธศาสนาจะทำให้สามารถที่จะจรรโลงใจแล้วก็สามารถที่จะ รักษาความทุกข์นะคะความร้อนที่เรามีอยู่ในจิตใจนะคะให้มันเบาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเห็นว่าสมควรที่จะสืบสานกันต่อไปรุ่นต่อรุ่นนะคะไม่ให้หมดไปเพราะว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีใครมาทำบุญเลยไม่มีใครมาเข้าวัด เพื่อที่จะกล่อมเกลาจิตใจตรงนั้นลงไป ดิฉันเองก็คิดว่ามันจะทำให้คนเราหาหนทางออกของชีวิตได้น้อยลงการจัดการกับความเครียดได้น้อยลงแล้วก็อาจจะถึงกับการที่เราอาจจะรักษาชีวิตไว้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีพระพุทธศาสนายึดมั่นในจิตใจเนี่ยมันช่วยได้ในการดำรงชีวิตได้ในการให้เรามีที่ยึดเหนี่ยวที่จะสร้างพลังให้กับตัวเองครอบครัวชุมชนและก็สังคมในการที่จะก้าวเดินต่อไปเพื่อที่จะสร้างให้สังคม ชุมชนของเราเข้มแข็งรวมทั้งประเทศชาติด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคที่วัดพระธรรมกายจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับพระภิกษุสามเณรที่กำลังภาคเพียรเรียนพระบาลีได้เป็นอย่างดีค่ะและในวันนี้เองนะคะบุญนิวส์มีบทสัมภาษณ์ของพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคเกี่ยวกับความภาคเพียรในการเรียนพระบาลีและความตั้งใจหลังจากที่ท่านเรียนจบแล้วจะนำความรู้อันประเสริฐนี้ไปสร้างประโยชน์อย่างไรบ้างเราไปรับชมพร้อมๆกันในขยายข่าวบุญค่ะ
วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของวงการพระพุทธศาสนา เมื่อทางวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก มีความปรารถนาที่จะแสดงมุทิตาสการะ แด่เหล่าพุทธบุตรมหาปริญญาธรรมเก้าประโยคทุกรูป และถวายมุทิตาสการะ แด่พระมหาเถระ เจ้าสำนักเรียน ผู้มีคุณูปการ สนับสนุนการศึกษาภาษาบาลีซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สามสิบสาม โดยคณะผู้มีบุญได้ร่วมแสดงมุทิตาสการะ เพื่อร่วมยกยอฐานะวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม ให้สมเกียรติ สมศักดิ์ศรี อย่างสมภาคภูมิ และให้สมกับเป็นเพชรน้ำเอกวงการพระพุทธศาสนาที่แท้จริง และในวันนี้ปริญญาธรรมเก้าประโยค ได้มากล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อวัดพระธรรมกาย รวมถึงคณะญาติโยมที่ได้พร้อมใจกันมุทิตาสการะปริญญาธรรมเก้าประโยคในปีนี้ และได้เล่าถึงความสำเร็จกว่าจะมาถึงปริญญาธรรมเก้าประโยคได้ในวันนี้ รวมถึงได้พูดถึงความสำคัญของการเรียนภาษาบาลีที่มีต่อพระพุทธศาสนา
ในการเรียนการศึกษาพระปริยัติธรรม ในชั้นปริญญาธรรมเก้าประโยคที่อาตมาได้เรียนศึกษากว่าที่จะประสบความสำเร็จนั้น มีความยากมากและต้องต้องใช้วิริยะอุตสาหะและสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากในการที่จะศึกษานั้นก็คือกำลังใจ เหมือนดังที่วัดพระธรรมกายได้จัดมุทิตาสการะนี้ก็เป็นการสร้างกำลังใจเพื่อที่จะให้คนที่ เรียนศึกษานั้นเกิดแรงบันดาลใจพลังใจว่ามีพุทธศาสนิกชนที่คอยหนุนอยู่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่เรียนนั้นมีวิริยะอุตสาหะในการเรียนมากขึ้นจะเป็นปัจจัยที่จะหนุนให้ผู้ที่สอบผ่านนั้นได้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะมุ่งมั่นทำงานเพื่อพุทธศาสนาและเกิดแรงบันดาลใจที่จะ อยู่ต่อและสู้เพื่อที่จะให้พุทธศาสนานั้นได้คงอยู่คู่โลกต่อไป การเรียนการศึกษาของอาตมานั้น นับได้ว่าจะเป็นประโยชน์ในการเผยแผ่ธรรมะที่ตนเองได้เรียนได้ศึกษา ไม่ใช่แต่ประโยชน์ตนเท่านั้น ยังสร้างประโยชน์แก่ชาวโลกมากมาย การที่ ญาติโยมได้มาส่งเสริมนี้ ถ้าเปรียบกับการปลูกต้นไม้ก็คือใส่ปุ๋ยบำรุงรากแก้วนะ การเรียนพระปริยัติศาสนานี้ถือว่าเป็นการบำรุงรากแก้วให้เกิดหมากผลให้เกิดดอกผล อันจะส่งผลให้ สรรพสัตว์สรรพชีวิตทุกอย่างนี้ได้เกิดความร่มเย็นขึ้น เกิดเป็นสันติภาพในโลก
กว่าจะได้มาเป็นประโยคเก้าในวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนบางรูปผ่านอุปสรรคมามากมาย แล้วก็ ความเพียรในการเล่าเรียนพระ พระบาลี ถือว่าท่านมีความเพียรเป็นอย่างยิ่ง นี่ถือว่าเป็นที่น่ายกย่องของพระพุทธศาสนา เพราะว่าการเล่าเรียนพระบาลีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำรงพระพุทธศาสนาที่จะทำให้พระพุทธศาสนามีอายุยืนยาวอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่วัตถุก่อสร้าง วัดวาอารามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญก็จริง แต่ว่าลึกลงไปกว่านั้นก็คือบุคลากรทางพระพุทธศาสนา ซึ่งกว่าจะได้มาแต่ละรูปต้องใช้เวลาฝึกฝน ถ้าหากบุคลากรทางพระพุทธศาสนาขาดหายไปไม่ว่าจะเวลาใดเวลาหนึ่ง ศาสนาก็จะพังพังลงได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะเสริมสร้างบุคลากรให้แข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ ในวันนี้ญาติโยมทั้งหลายชาววัดพระธรรมกายได้มาแสดงมุทิตาจิต แด่ พระภิกษุสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค ขออนุโมทนาใน เมตตาจิตที่ได้สร้างสิ่งนี้ให้เกิดมีขึ้นทุกๆปี ถือว่าน่าทึ่ง เพราะว่าการจัดงานที่สำคัญงานที่ยิ่งใหญ่ ระดับประเทศนะ เพราะเล็งเห็นจุดจุดนี้เพื่อจะเสริมสร้างกำลังใจให้เราทั้งหลาย ให้พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา ได้ มีกำลังใจในการเรียน
เปรียญธรรมเก้าประโยคอาจจะใช้เวลามากหน่อย แต่ก็ได้กำลังหนุนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีแต่กำลังใจที่ท่านบอกว่า เรียนไปเถอะลูก เรียนไปเถอะเดี๋ยวก็จบเอง บางทีนี่บางปีสอบไม่ผ่าน ท่านว่าประโยคเก้ากี่ปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วหลวงพ่อท่านบอกว่าสอบตก จิตเป็นยังไง มีความรู้สึกยังไง เสียใจไหมเศร้าใจไหม หรือเป็นกลางๆ ท่านบอกว่าถ้าไม่เศร้าใจเป็นกลางๆ ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าสอบไม่ผ่านแล้วเสียใจพิรำพิไรลำพัน บนโน่นบนนี่ท่านว่าตรงนั้นใช้ไม่ได้ อันนี้คือได้กำลังใจของครูบาอาจารย์ท่าน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสำนักเรียน ให้อิสระแก่เราที่จะเรียนยังไงก็ได้ ถึงเราจะสอบไม่ผ่านปีแรก ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองประโยคสามจนถึงประโยคเก้าจะใช้เวลามากเป็นยี่สิบปี สำนักเรียนท่านก็ให้โอกาส ตรงนี้แหละคือการให้โอกาสตั้งแต่ครูบาอาจารย์สำนักเรียนแล้วก็คณะญาติโยมทั้งหลายเป็นกำลังใจให้ผู้ศึกษาภาษาบาลีได้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนามากขึ้น วันนี้ก็ รู้สึกยินดีที่ได้เห็นวัดพระธรรมกายได้ มีศรัทธาภาษาทะ ประกอบ กับด้วยความที่สามัคคีกันเป็นพลวปัจจัยจัดมุทิตาสักการะ แด่ประเรียนธรรมเก้าประโยค ด้วยความเลื่อมใส จึงมองดูแล้วรู้สึกปิติยินดี ที่ขออนุโมทนา
พอได้มาศึกษาจริงๆเนี่ย มันทำให้เรารู้นะครับว่าภาษาบาลีเนี่ยหลายๆคำเนี่ยที่เราจะเห็นในปรากฏไม่ว่าจะเป็นธรรมบทก็ตามนะครับยกตัวอย่างนะครับอัตตาหิอัตโนนาโถอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยอันนี้เราจะรู้ว่านี่คือภาษาบาลี แต่ก่อนนะครับไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงก็คือว่าแต่ก่อนเราก็จะแปลแค่แบบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหมครับแต่พอเราเข้าไป ศึกษาหรือลึกซึ้งจริงๆแล้วคือไปศึกษาในชั้นของอรรถกถาเราก็สามารถดูว่าตนเนี่ยมีอะไรบ้าง <laughs> คำว่าตนเนี่ยคืออะไรคำว่าที่พึ่งเนี่ยคืออะไร มันจึงทำให้เรานะครับ เข้าใจถึงสภาวะในของในของของคำบาลีตรงนั้นเนี่ย คือทำให้เข้าใจมากขึ้น การศึกษาโดยเฉพาะประเด็นธรรมเก้าประโยคเนี่ยครับก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยทรงไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ได้ไม่หนำซ้ำพระเณรที่ท่านจบเรียนธรรมเก้าประโยคเนี่ยก็สามารถที่จะเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปได้อย่างถูกต้องนะครับไม่ผิดเพี้ยน ยิ่งตัวผู้เรียนเองนำเอาไปประพฤติปฏิบัติด้วยนะครับก็จะได้เห็นผลอย่างได้ไม่จำกัดการนะซึ่งตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นอากาลิโกนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบใจรวมทั้งอนุโมทนาบุญ ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการจัดงานครั้งนี้จริงๆแล้วนะครับกำลังใจนี่คือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเวลาเราท้อเนี่ยครับ เวลาเราเกิดความท้ออะไรเนี่ยคนรอบข้างกายนะครับก็สำคัญมากแล้วที่สำคัญก็คืออย่างยกตัวอย่างคือธรรมกายเนี่ยพอจัดงานนี้มาก็อาจจะทำให้หลายๆท่านนะครับอาจจะแบบ สอบประโยคเก้าไม่ผ่านสักทีอะไรเนี่ยครับแบบท้อแล้วอ่ะอาจจะเห็นภาพในส่วนนี้ไปนะครับจากบริเวณรอบๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดกำลังใจมั่นขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ย พยายามครับก็สู้กันต่อไปนะครับในฐานะตัวกับผมเอง บอกตรงเลยนะครับว่าก็ไม่ใช่เป็นคนเก่ง ก็อาศัย ปัจจัยความเพียรพยายามแต่ความเพียรพยายามมันก็มีมี drop ลงก็คือมันมีการลดลง แต่สิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นก็คืออาศัยกัลยาณมิตรธรรมดังเช่นวัดพระธรรมกายที่ช่วยกันจัดงานมุทิตาขึ้นในครั้งนี้ครับ
เทวา หากได้ศึกษา จะสมดังจิต บาลี ภาษาชีวิต โลกได้ดื่มกินธรรมของพระสัมม
พุทธบุตรปริญญาธรรมทุกรูป คือบุคคลสำคัญที่จะนำความรู้ทางภาษาบาลีออกไปเทศนาสั่งสอนพุทธศาสนิกชน ยิ่งมีผู้ศึกษามากเท่าไหร่ ย่อมช่วยขยายพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างไกล ไปสู่ดวงใจของมวลมนุษยชาติมากยิ่งขึ้น ซึ่งบนเส้นทางการศึกษาพระบาลีต้องมีความเพียรพยายาม ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และมั่นคงในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ จึงจะทำสิ่งที่ทำได้โดยยากให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ครับ
ธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงศูนย์ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีบูชาข้าวพระณธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยภายในงานพระอาจารย์นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระพิธีอาราธนาศีลและพิธีถวายสังฆทาน ในการนี้พระมหามณฑวัฒน์ธรรมานันโทก็ได้แสดงธรรมอันทรงคุณค่า ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงศูนย์โดยมีกัลยาณมิตรกนกวรรณเปาะเชื้อจีนเป็นประธานทอดผ้าป่า ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพิธีถวายคิลานเภสัชพิธีถวายไทยธรรมพิธีกล่าวคำถวายผ้าบางสุกุลจีวรพร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมสัมมนาชวนบวชพระประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในโครงการบวชบูชาธรรมพระผู้ปราบมารพร้อมทั้งพิธีมุทิตาพระเถระสิบพรรษาด้วยค่ะ วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา มอบถุงยางชีพเพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอพิมายและอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาฝ่ายสาธารณสงเคราะห์นำโดยพระศรีหราชสมาจารมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครราชสีมาและหน่วยงานราชการเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาได้นำถุงยางชีพซึ่งภายในถุงประกอบด้วยอาหารกระป๋องพร้อมทานมาม่าข้าวสารพร้อมด้วยนมแลคตาซอยนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอพิมายและอำเภอปักธงชัย ทั้งนี้ในช่วงเดือนตุลาคม มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในจังหวัดนครราชสีมา ทำให้เกิดน้ำท่วมสูง ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา จึงประสานมายังวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย นำถุงยางชีพมาช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย มอบทานมอบธรรม แก่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อส่งเสริมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ นายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก พร้อมด้วยคุณธเนศรื่นกลิ่น ประธานสมาพันธ์หมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวง ภาคีเครือข่ายดำเนินงาน ร่วมกันขยายผลการดำเนินงาน โครงการ มอบทาน มอบธรรม ด้วยการมอบนมกล่องจำนวนรวมกว่า สองหมื่นสี่พัน กล่อง ให้กับคณะครู นักเรียน และเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการภวัตงามคุณธรรม รองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต และผู้อำนวยการสำเนียง ดลสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ให้การต้อนรับและเป็นผู้รับมอบ คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับแรกในประเทศ และในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ มาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับสอง จังหวัดนครพนม อันดับสาม จังหวัดอ่างทอง อันดับสี่ จังหวัดเลย อันดับห้า จังหวัดลำพูน อันดับหก จังหวัดมหาสารคาม อันดับเจ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับแปด จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับเก้า จังหวัดปทุมธานี และอันดับสิบ จังหวัดสกลนคร ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง แก้วภูธรแปด อันดับสอง นครหลวง สิบสาม อันดับสาม นครหลวง สิบสี่ อันดับสี่ นครหลวง เก้า อันดับห้า นครหลวง สิบ อันดับหก นครหลวง หนึ่ง อันดับเจ็ด นครหลวง หก อันดับแปด นครหลวง เจ็ด อันดับเก้า นครหลวง ห้า และอันดับสิบ นครหลวง สิบสอง คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้นะคะ คุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์ก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ไปติดตามรายละเอียดได้ในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกขอต้อนรับเข้าสู่ World News นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมได้รวบรวมภาพข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ ภาพข่าวสารของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดน มาฝากให้ทุกท่าน เพื่อจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญ และก็ได้สร้างกำลังใจในการทำความดีไปด้วยกันนะครับ เราจะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ที่นี่ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระผ่านทางระบบออนไลน์ครับ สำหรับพิธีกรรมภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อเชื่อมดวงใจไว้กับคำสอนอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งรับชมประมวลภาพสหวาระเดือนเกิด และรับฟังพระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งประธานในครั้งนี้คือกัลยาณมิตรวันเพ็ญ กัลยาณมิตรสมยศช่างโทรเลข พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต และถวายปัจจัยร่วมบุญทุกๆบุญแด่พระอาจารย์ ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และปฏิบัติธรรมพร้อมกับวัดพระธรรมกายในประเทศไทย และในโอกาสนี้นะครับ ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ได้ให้พร ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มปิติใจแก่ผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นภาพที่น่าปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะต้องจัดแบบออนไลน์ แต่ทุกท่านก็ยังมีดวงใจที่มุ่งมั่นปรารถนาอยากจะสั่งสมบุญใหญ่ในพิธีบูชาข้าวพระ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวขึ้นครับ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีกรรมงานบุญบูชาข้าวพระ ผ่านทางการถ่ายทอดสดบน Facebook Live และรับชมจากช่อง จี บี เอ็น พร้อมกับวัดพระธรรมกายในประเทศไทย ภายในงานกัลยาณมิตรภารดีอุบลรัศมี กัลยาณมิตรเทพีนุสายรำ กัลยาณมิตรวนิดาครูด เด็กชายณทีสมบุญเปล่ง เป็นเจ้าภาพกดปุ่มไฟแท่นส่องสว่างโต๊ะหมู่บูชาข้าวพระของวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ครับ โดยกัลยาณมิตรปาริมาธรรมปริพัตรา และกัลยาณมิตรอจิมาเขื่อนคำ ตัวแทนกลุ่มลูกพระธรรม ได้นำกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ กัลยาณมิตรภารดีอุบลรัศมี กัลยาณมิตรวนิดาครูด ได้นำกล่าวคำถวายยานพาหนะ กัลยาณมิตรชนทิชานิทาน นำกล่าวคำถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ส่วนกัลยาณมิตรจำเนียน เห่งซุ้น นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติใจที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นของวัดพระธรรมกายในต่างแดนนั้นนับว่าเป็นภาพที่ควรค่าแก่การอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าเราได้เห็นถึงความศรัทธาของชาวพุทธในประเทศไทยที่อยู่ต่างประเทศรวมถึงความศรัทธาของพี่น้องนักสร้างบารมีที่เป็นชาวท้องถิ่นนะครับก็นับได้ว่าภาพเหล่านี้จะสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไปตราบนานเท่านานทั้งหมดนี้คือช่วงของ World News กับผมธีรพัฒน์เรืองโรจน์กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆข่าวบุญที่เกิดขึ้นค่ะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็เน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรและสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมในทุกศูนย์ทั้งภายในและต่างประเทศสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในทุกช่วงกิจกรรมและให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ ซึ่งแต่ละศูนย์ก็สามารถที่จะส่งข่าวมาได้ค่ะที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม รวมไปถึงติดตามรับชม Boon News ผ่านทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube Channel Boon News ค่ะ ท้ายนี้นะคะเราลากันไปด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่านัตถิพาเลสหายตาความเป็นสหายไม่มีในคนพาลลาคุณผู้ชมไปก่อนกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนท่านชายร่วมบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา เปิดทางสวรรค์และพระนิพพาน ให้กับตนเองและทุกคนบนโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บวช ดอท คอม